รู้ตัว
ครับผม
คือเราเป็นเด็กต่างจังหวัด คือพ่อแม่ก็พาเราไป
อืม
ดูลิเกนะฮะดู ลำตัดดูการร้องเอื้องเอ่ยอะไรเงี้ยลูกทุ่งอะไรเงี้ยมาโดยตลอดนะครับผม
ครับ อืม
สุดท้ายเนี่ยมันหลอมรวมเขาอยู่ในชีวิตของเราจนเป็นตัวของเราเองโดยที่เราไม่รู้ตัว จนมาถึงวันหนึ่งที่เราเป็น The Roof
อืม
เราได้มีโอกาสได้
ตอนนี้เดี๋ยวมัสขัดลงก่อนนะครับ ต่อไปครับเป็นผู้บริหารจากโหใช้เลยนะครับ เป็นชาโหใช้เลยครับ คุณพิไรพรบุญลโพครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทบุญลโพจำกัดนะครับ บอกเลยว่าชาอร่อยมากนะครับ สุดยอดมากเลยนะครับ ขอบคุณมาก ๆ ที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะครับของ คอนเสิร์ตดีๆ แบบนี้นะครับ มาร่วมสร้างประวัติศาสตร์นะครับ ไม่บ่อยนะที่เราจะได้เห็น 2 แนวดนตรีแบบนี้นะครับ นะฮะ และต่อไปนะครับขอเรียนเชิญนะฮะจากทางผู้บริหารนะ SF Cinema ด้วยนะครับ คุณพิมพ์ศรี ทองลำโพครับผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดครับ บริษัท SF Corporation จำกัดมหาชนขอบพระคุณมากด้วยนะครับ วันนี้ในเรื่องของสถานที่นะครับ ให้เรา เพื่อนๆ หลายๆคนมาชมกันด้วยนะครับ แล้วขอให้จริงๆ แล้วพอจบคอนเสิร์ตนี้อยากให้ทัวร์ทั่วประเทศนะ <laughs> จะได้สนุกสนานกันเรียบร้อยครับ ขอบพระคุณมากๆครับ ขอบคุณคุณผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับรวมไปถึงนะฮะเดอะรูปแล้วก็ คณะลิเกนะครับศรรามน้ำเพชรด้วย แต่อย่าเพิ่งไปไหนครับ เดี๋ยวเราจะมีโชว์นะครับสำหรับ เป็นออเดอร์เป็นน้ำจิ้มนะ